แล้วก็เหล็กที่ใช้ทำเป็นอลูมิเนียมอลูมิเนียมอลลอยเกรดพิเศษนะฮะ
อืม อ๋อใช่
ใช้ในทางการแพทย์แม่เหล็กดูดไม่ติด
อืม ครับ
ทำเหล็กแม่เหล็กมาเกาะเกาะไม่ติดเลย
อืม
เพราะว่า มันจะไม่ไปสื่อรบกวนพวกอุปกรณ์
ทางการแพทย์อื่นๆ
ทางการแพทย์
อืม
ตรงนี้จะเป็น ที่เจาะแขวน
อ๋อ
ดังนั้นคุณปอนก็ต้องไปเลือก
ครับจุดที่จะเจาะแขวน
จุดที่เจาะแขวนส่วนใหญ่เขาจะตั้ง ถ้าเกิดตึกที่เขาซื้อหลายๆอันเนี่ย อย่าง ยู เอ็น ที่เขาติดต่อไปเนี่ยเขาจะ ประมาณสามชั้น
อืม
สามชั้นตัวสามชั้นตัวหนึ่ง
ครับโอเค
ก็ไปเจาะ
อ่าแล้วก็แขวน
ติดเครื่องฝาไว้
อ่าครับโอเค
สำหรับแล้วก็ไอเนี่ย
ได้ครับ
มันก็จะแขวน
อ่าอย่างนั้นเป็นอ่าโอเค
ฮะมันจะแขวนอยู่อย่างนี้
อืม
ลักษณะการติดตั้งก็เหมือนกับติดตั้งถังดับเพลิงเลยคือสูงไม่ควรเกิน
ทางดับเพลิง
จากพื้นสักสามสิบเซน
อืม
เนี่ยให้มีสเปซจากพื้นสักสามสิบเซนเพื่อที่ว่าผู้หญิง
อืม
ที่ไม่สูงมากจะได้
ยกได้
ยกได้ครับผม
อืม ครับ
อันนี้คือตัวแขวนของมัน นะครับ
เขาว่าไง อืมสามสิบเซนจากพื้นโอเค
เหมือนตั้งดับเพลิงเหมือนตั้งถังดับเพลิงครับ
ครับ
นี่ล็อกมัน
ผมปล่อยแล้วนะบอสนะ
อืมปล่อยเลย เอ่อ โอเค
นะครับ อันนี้ มีข้อมูลภาษาไทย ตัวเครื่องไม่ไม่ไม่หนัก ออกแบบมาเพื่อชกยกวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนได้
อืม
หนักประมาณสัก สิบห้ากิโล
ผมจะยกได้
เดี๋ยวเดี๋ยวอันแพ็คให้หมดก่อนนะสักหน่อยจะได้เบาลงนิดนึง
อ๋อโอเค ถ้าทางดับเพลิง ขอทางดับเพลิง ทางดับเพลิง
เพื่อที่ จะใช้ สำหรับวิ่งขึ้นบันไดเลื่อนได้ฮะ อ๋อที่นี่ ครับ อันนี้ ผ้าคลุมเครื่อง
ครับผม
เมื่อกี้ถ้าแขวนอยู่
อืม
ถ้าแขวนอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เอาผ้าคลุมเนี้ย
อ่าส่งข้างบน
ผมสวมไว้มันก็จะกันฝุ่น
ครับ ครับ
เนี่ยมันก็เป็นผ้าคลุม กันฝุ่น
อืม
นี้ป้ายสติ๊กเกอร์
อืม
แล้วก็แปะ
จากข้างบน
ข้างบนว่าตรงนี้มีจุดที่ติดตั้ง EVAC CHAIR
ครับ
นะครับ โดยปกติทั่วไป ถ้ามันอยู่มันอยู่สภาพนี้
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
นี่คือแกะของออกมาหมดแล้ว
ครับ
ทีนี้เราก็มาพันไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมม้วนให้หน่อยให้แน่นๆ พูดถึงไม่หนัก
มันจะเป็นสาย อืม ปกติแล้วแต่
ใช่ครับ
อืมครับ
อันนี้ก็ปรับได้อีก อันนี้ก็ปรับได้อีก รัดเหมือนเรารัดเข็มขัดนิรภัย ทั่วไปฮะ แล้วก็ แขวน
อืมครับ
นะครับเวลาจะใช้งานสมมุติมีเหตุเกิดขึ้น มีวอแจ้งมา
ครับ
เหตุใดแล้วแต่มีคนล้มพับ เราก็รีบวิ่งลงไปหยิบออกมาฟึบ
ครับ
แล้วก็ จับ วิ่งเลย
ครับ
นะฮะวิ่งถึงที่ปั๊บ ถึงที่ปั๊บแล้วก็
กดล็อก
ปลดนะครับ ครับออกเลยเนี่ยปึ๊บ จริงๆใช้เท้าก็ได้ใช้มือก็ได้ บางคนถนัดแล้วก็ใช้เท้านะฮะ
อืมครับโอเค
แล้วก็ มันจะอยู่อย่างนี้ถ้าคนมานั่งเลยเนี่ย
อืม ครับ
จับไว้ก่อนบางทีถ้ามีคนมานั่งปุ๊บ
กดไหม
แล้วเขาอยู่มันมันกระดก
อ่าครับ
ตรงนี้ มันเป็นสลักอัตโนมัติล็อกนะฮะ
ครับ
ดึงออกค้างไว้ก็ได้
อืม
ยืดขึ้น
อืมโอเคปรับ
แล้วก็ปรับตามความถนัดของคนที่จะเข็น
ปรับพนักพิง
ครับส่วนใหญ่ผมเลือกคนตัวสูงก็ใช้แบบนี้
ครับ
ไว้เงี้ยแล้วเขย่ามันล็อกเอง
ครับโอเค
เขย่ามันล็อก คือง่ายๆคือเอาค้างไม่ได้แล้วเก็บ
อ่าครับ
เก็บเสร็จก็ล็อก
อืมโอเค
เขย่าทีมันจะล็อก
ครับ
นะฮะ
โอเค
ตอนนี้ก็ปรับส่วนที่หัว
อืม
สมมติมีคนมานั่ง
ครับ
หัวเขาจะพาดจากตรงนี้
อ่า
เราก็ขยาย ขยายออก เพื่อรัดหน้าผากเขา แล้วตรงหน้าผาก
อืม ครับ
เราอย่าเผลอรีบไปรัดจมูก
โง่
เพื่อที่ไม่เพื่อบล็อกหัว
ครับ
ไม่ให้หัวไม่ให้หัวดอกแดก แล้วเราก็ อันนี้อยู่ในโหมดทางเรียบมันก็เข็นได้
ครับ
นะฮะแต่แนะนำว่าถ้าลงช่วงบันได ให้ปรับสูงสุด
ปรับสูงอืม
นะฮะปรับสูงสุด บางคนจะกลัวมัน มันเลื่อนอยู่เรื่อย
ครับ
ล็อกไว้แค่นี้ปุ๊บ
อืม
ปุ๊บ
ครับ
ผมล็อกเองขยับขยับมันเข้าที่มันเองปรับสูงสุดตรงนี้ก็หน้าผากระดับกับคนที่นั่งแล้วเราก็จับตรงนี้
ครับ
แล้วเข็นไปเข็นไปถึงรถพยาบาลได้เลย
ครับ
ล็อกได้สมมติว่าจอดกลัวจะไหลเหยียบล็อก
อืม
นะฮะ
ครับ
จะไปก็ต่อ ไอ้ตัวล็อกนี่ช่วยสำหรับเวลาจอดชานพักบันไดเวลาลงจากบันไดแล้วเหนื่อยด้วยคนที่คนเข็นอาจจะเหนื่อยหลายชั้น
ครับ อ่า ครับ
ถ้าเกิดลงบันไดหลายชั้นอาจจะเหนื่อย อ๋อลืมบอก
รัดตัว
อันนี้รัดตัว
อืม
แล้วก็ปรับพึงตามความเหมาะสม
ครับ
ของผู้นั่งครับ ง่ายๆแค่นี้แหละแล้วเหลือตอนเก็บเดี๋ยวเก็บเข้าที่เดิม
อืม ครับ
ใช้เสร็จ คนลงไปแล้ว ปึ๊บนะครับ ก็พับ เก็บเข้าไป
อืม
นะ
อืม อืม
แล้วก็
ก็ล็อกอืม
เอาไอ้ตัว ที่เป็นรัดตัว
ครับ
มาล็อก
ล็อกทางด้านหลังอ่าโอเค
แค่นั้นเอง ก็เอากลับมาแขวนที่เดิม
ครับ โอเค
นี่ สมมติว่าเกิดเหตุเราไปบันไดหนีไฟ
อ่า
เดี๋ยวใครจะไปลองนั่ง
อ่าเดี๋ยวผมไปครับเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มาแป๊บหนึ่งครับ
ได้ครับผม ให้ก็รอ ร้อยห้าสิบโลสบาย ตอนที่เขานั่งเนี่ย ช่วงที่จับเขานั่งอ่ะให้ระวังนิดหนึ่งเพราะมีผลกระทบ
อ๋อหน้าหน้าความโอเค
หน้าคว่ำเพราะมันของอ่ะทีนี้ยกขานิดนึงทีนี้ขามันลอยใช่ไหม
ครับ
พอขาลอย น้ำตัวนี้ออกมา
อืม
ปุ๊บ มันจะไหลลงไปล็อก
อ๋อโอเค
อ่ะขาก็วางได้แล้วไม่ลอยแล้วนะครับ แล้วจริงๆใช้เวลา ถึงที่เกิดเหตุเหมือนถูกดับเพลิงอ่ะไม่เกินแปดนาทีวิ่งไป
ลงครับ
ใช่ไหม
โอเค
ไม่เกินแปดนาทีต้องจัดการเสร็จพาเขาอพยพออก
โอเค
อ่า ล็อกยัง ไม่ต้องตกใจนะ
อืม
แล้วคุณปอนก็ ปลดล็อก
ครับ
ปลดล็อก
อืม
อ่ะมาดูตรงนี้คุณปอนไปดูนั้น
ครับ
เพื่อความสบายใจเดี๋ยวผมจะเอาลงทีนึงเดี๋ยวคุณปอนเอาลงทีนึง
อ่าโอเคครับ
วิธีทำนะครับ อันดับแรก เราต้องตรวจพอถึงมุมแรกเนี่ยเราต้องเช็คก่อนว่า ระดับองศาที่จะเอาลงประมาณไหนเรายกไปข้างหน้านิดเดียว
ครับ
แล้วก็เอาเท้าเนี่ยไปหนุนล้อดู
อ่าครับ
เอาเท้าหนุนล้อดู คือเห็นแล้วมันฟรีนะฮะ
ครับ
แล้วปุ๊บพอเรารู้องศาแล้ว เราก็มาตรงนี้เลย เมื่อกี้เราเช็คแล้วใช่ไหม
ครับ
ดันเลยไม่ต้องกลัว ช่วงดันไปปุ๊บเนี่ย นะฮะ ดันเลย ผิด โทษทีผมลืม
ฮะ
เอาใหม่ <laughs> เมื่อกี้เรา test องศาล้อผมลืมโทษทีฮะ
ครับ
test องศาล้อเสร็จ เราเก็บตัวนี้
อ่าครับ
ถ้าไม่เก็บแล้วมันจะติดตัวเมื่อกี้
ไม่ลงไม่ได้อ่า
จะลงไม่ได้
ครับ
ตัวนี้ใช้ตีนบริหารจัดการได้เลย
ครับ
นะครับหลังจาก test องศาล้อเสร็จ เราก็เราขีดตัวนี้กลับเข้าไป
ครับ
ใช้เท้าบริหารจัดการได้เลยเมื่อกี้ผิดจุดโทษทีครับ อ่าไถลงเลย พออย่างนี้ได้องศามาได้แล้วเห็นไหม
อืม
เนี่ยนี่ขาอย่างนี้นะ
ครับ
มันจะด้วยความหนืดของระบบสายพาน เนี่ยถ้าองศายังไม่ได้มันจะกระแทกดึกหนึ่ง
อืม อืม
เรากดหน่อยนึง กดปุ๊บ นิ่ม เรากดท้ายเนี่ยนี่ปล่อยมันลงเองนะเราไม่ได้ออกแรง
ครับ
กดท้ายกดท้ายเพื่อไม่ให้มันกระแทกถ้าเราไม่กดมันจะ
ครับ
มันจะบึกๆใช่ไหมเผื่อคนไข้เขาเจ็บบาดเจ็บอยู่ กดท้ายนะ
อืม
มันก็จะลงนิ่มๆแบบนี้
อืม
นะครับพอถึงจุดเลี้ยว จริงลงได้เร็วถึงจุดเลี้ยวปุ๊บเราก็ยกตูดหน่อยนึง
ครับ
แล้วก็หมุนเลย ถ้ามีแรงต่อนะ ถ้าไม่มีแรงก็เรียก
อ่าโอเค
พักก่อนยืนขอบ ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเค
แต่ถ้ามีแรงไปต่อก็
อ่ะลองแล้ว
ปึ๊บ อ่ะ
ขึ้น
ขึ้นแล้วก็ คุณพาไปตรงนู้นเลย ทีแรกเนี่ยที่จะเกิดความไม่มั่นใจหรือเปล่าไหลลงไปเลย
อ่าโอเค
อ่ากดไปนึง กดแล้วปล่อยลงเลยครับ
อ่ะ อ๋อ
ปล่อยลงเลย
อ๋อโอเค
ไหนลองปล่อยมือสิ ปล่อยมือพวกนี้เห็นไหม
อ่าใช่
แต่เราต้องช่วยกด เพราะว่า ปล่อยมือสิ
อ่า
เห็นไหมมันมีตัว
อ๋อโอเค
ช่วยลดแรงเสียดทานไว้
อ่า
นะครับ
โอเค
ไปต่อเลยถ้ามีแรง ถ้าไม่มีแรงก็เอานี้ลง
ไม่ลง
ใช่เอาล้อช่วยลงอ่า
โอเค
ในกรณีที่เหนื่อยเอาล้อช่วยลงแต่ถ้ามีแรงลุยต่อก็ ลงทุกชั้นเลย ตอนซ้อมผม